โอ้ ดูนะ สองคนเขาอยู่ห้องนี้ ห้องนี้มันมีวิวแบบนี้ไง นี่ไง โอ้โห คนละข้างเลย คนละบนหัวเตียงคนละข้างเลย อันนี้เบื้องซ้าย อันนี้เบื้องขวา เออ ใช่ไหม <laughs> โห มาหาเหรอจ๊ะ อ่ะลูก อยู่ห้องนี้เหรอคะ น้องอยู่ตรงนี้นะ ห้องนี้ก็มี นี่ มีถ้วยน้ำไว้ให้ด้วยนะ นี่ เออ คนนั้นเป็นไรอ่ะ ดูดิ <laughs> เอาไปชมวิว ชมวิว ไปชมวิวค่ะ โอเค ชมวิว เห็นไหม นั่งชมวิวได้นะ ดูนุชทำอะไร นุชตาทำอะไร <laughs> เฮ้ย ไงคะ เออ คนสวย เฮ้ย ยังไงคะ อยากเอาออกไปข้างนอกเหรอลูก ไม่ไปหรอกเนาะ ไม่ไปหรอกเนาะ เดี๋ยวเขาจำหน้าได้ ไม่ไปหรอกเนาะ เดี๋ยวมันจะมีคนมาตามมานะ พี่ส้มตามมาก็ชอบน้องลิไง น้องลิแม่ไม่ให้มีแควนเนาะ ป๊าไม่ให้มีแควน เออ ไปอยู่บนนั้นเลย ไปอยู่บนนั้นเลย โอเค ดีมาก ประจำตำแหน่งเลยนะ <laughs> ประจำที่เลยนะ โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวทำกับข้าวก่อน เดี๋ยวมานะ โอเค